สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำ พุดดิ้งคาราเมลค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็หาง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำตาล น้ำเปล่า ไข่ไก่ นมสด นมข้นหวานค่ะ เรามาเริ่มต้นการทำเลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวงค่ะ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเราใช้ สามสิบ มิลลิลิตรค่ะ หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นต้มให้เขาเดือดจนเขาเปลี่ยนสีเป็นน้ำตาลตา- ตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ พอได้สีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราไปเตรียมพิมพ์ค่ะ อันนี้เราเป็นใช้พิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์นะคะ ถ้ามีพิมพ์แบบอื่นก็สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ เทคาราเมลของเราลงไปได้ ได้เลยค่ะ หลังจากเราเทคาราเมลลงไปแล้ว เราก็ค่อยๆกลิ้งเขาแบบนี้ให้เขาไหลทั่วๆพิมพ์แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของพุดดิ้งนะคะ ก็จะมีไข่ไก่สองฟอง ในคลิปนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการตีไข่นะคะ ให้เขาแตกผสมเข้าหากันดีก่อนค่ะ นี่นะคะ ไข่แดงก็จะผสมกับไข่ขาวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่นมสดรสจืดค่ะ นมสดเราใช้ สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมไข่กับนมให้เขาเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่นะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ สองช้อนโต๊ะ หากใครไม่มีนมข้นหวาน ใช้น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อพุดดิ้งเขาก็จะเป็นรูเยอะสักเล็กน้อยค่ะ เราเคยลองใส่น้ำตาลแล้วเนื้อพุดดิ้งเขาเป็นรูเยอะค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีค่ะ พอเขาเข้ากันดีแบบนี้ค่ะ เราจะนำไปกรองค่ะ เราจะกรอง สามถึงสี่ รอบค่ะ อันนี้เป็นการกรองรอบที่หนึ่งค่ะ การกรองนี้ช่วยให้เนื้อพุดดิ้งเขาเนียนขึ้นนะคะ นี่ค่ะ การก็จะเป็นการกรองรอบที่สองค่ะ และนี่ก็จะเป็นการกรองรอบที่สามค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ การเทใส่พิมพ์ก็จะเป็นการกรองรอบที่สี่ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆเทใส่แบบนี้เลยค่ะ หลังจากเราเทใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วมีฟองอากาศก็ช้อนฟองอากาศออกสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ห่อด้วยแรปพลาสติกแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีแรปพลาสติกนะคะ ให้เป็นเอาผ้าขาวบางคลุมก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เอาผ้ารองแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยวางพิมพ์ของเราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการนึ่งด้วยไฟอ่อนค่ะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเช็คดูว่าเนื้อพุดดิ้งเราสุกดีหรือยัง แล้วก็มาแตะแตะหน้าเขาสักเล็กน้อยค่ะ ถ้าเขาไม่มีน้ำก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่ะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ ค่อยเอามาตัดออกจากพิมพ์นะคะ นี่นะคะ เวลาแกะออกจากพิมพ์ก็ค่อยๆแซะขอบๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่จานแบบนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เวลาเราแกะออกจากพิมพ์ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะก็ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนื้อข้างในเขาจะเนียนดีอยู่นะคะ แต่ว่าขอบๆเขาก็จะมีรูสักเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าเนื้อข้างในพุดดิ้งเขาเนียนดีประมาณนี้นะคะ และท้ายคลิปนะคะ เราก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบโดยประมาณเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ